ฮั่นข่อยเมื่อยเว้ากับเจ้าแหละ <laughs> โอ้ย ตัวนี้ก็ซื้อก็มีแต่สองล้านนั่นแหล้วป้ายน้อยหนึ่ง เอาสองสามมันไปเพื่อคาเหือคาแพะขามเนื้อเพื่อตกไตเนาะ
โอ้ได้ ไม่รู้
ฮะ
บอยอะบอยอะบอย
ว่าจะไดคันบ่ขายสิปล่อย อ่านข้าสันก็ให้งัวแม่เลยนี่
เออเออโด
งัวแม่นี่สามสามหาเอาอันงัวเถิกหันเบิ้นไล่สองละสามเนาะขามเนื้อเผื่อตกไตขาเหือขาแพะอีกว่าจะได้เจ้าเงินจะเอาร้อยนั้นเจ้าฮะ
บักสิงไปใส่ บักสิงไปใส่
มันเบาได้
แปลซ้ายโอ้ยก็บักสิงอยู่ใครเนี่ย
ไล่สดให้มันยังดีแล้วเบิ่งนี่
เออได้
นี่เราส่งมาแล้วนี่สองสองสามแม่ขายบอเพิ่นว่าสองสาม
เอาได้มั้โอ้
ตัวหนึ่งสองสามขายเลยเนาะ <laughs> อ่ะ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 ตัวนั้น
เออ
มันจะเข้าใจเหรอ
ฉันไม่ใหญ่แล้วอยู่มันว่าไง
อ่ะ น้อยๆฮะอ่ะเอี้ยไอ้ไปเยี่ยงให้บ่
เออว่าน้อยเราโตมาน้อย
หานาตัวน่ะกินนมหันอย่างไรเมื่อเลี้ยงให้บ่
อืม
เด้อเออเลย <laughs> แม่นี่แล้วเบิ่งนี่เห็นบ่มาหัวหัวหน้าข่อยสิบ่มานจะได้มากับหัวหน้าพวกงานแหลกเนาะพ่อเนาะ <laughs> หัวหน้าเฮ็ดไก่แดงได้จักจักเทื่อปีนี้
เว้ยเจ็ดแต่ข้าวมันหมดท่านได้ถือคุกมันก็หลายเทื่อแหน่
กวงตายเนาะ
อืม
คันเพิ่นว่าบ่เนาะบ่ปิดบังช่วยพ่อบ้านเนาะ
เออ
มันมากมัน
ยังว่าปิดบัง
มากเนาะ
เพราะบ้านเพราะบ้านนี่เขาจักว่าเราเรารักแล้วรักก็บ่แม่นรักอื่นรักไกลรักควายดุควายหลานตัวเองนะ
อืม
บัดนี้เขาเลยถามกันว่า เรามาขามมาคุ้ยบ่วันที่เท่านั้นเท่านี้เท่านี้
พ่อบ้านก็สิว่าบ่เป็นหยังดอกตัวช่วยแน่เนาะ
เออเขาแดงด้วยว่า
โทรหาเราติ
บ่ได้มา
โทรหาเรา
ก็ถือโทรศัพท์บ่ไม่ใหญ่หั่น
อืม
ถือบ่
อืม
จะจักบ่ได้โทรเรา
อืม
เท่าไรเบอร์โทร
ได้ได้ตามโตได้ได้ได้ล้าน
ฮะ
ต้องหวันโต
สองตัวนี้หกละเท่าไรแปดล้าน
โน่นดำล้านอ่ะเดี๋ยว
ตัวหนึ่งสามล้านห้าแสน
เออ
เอาละเอาละเอาละได้แล้วได้บ่
อืม
<laughs> สี่ล้านเนาะเอาปกตจะในตี้เนาะ
นี่ก็ได้โดเลยได้ได้ล้านเนาะผู้ใหญ่ไหนเนี่ยมา
นี่อยู่กรุงเทพมันเขาก็เบิ่งได้นี่น้องชายอยู่กรุงเทพถ้าสีแหล่จังมันว่าสองล้านปลายคือกันสำนีซื้อนี่
เอ้วันนั้นเล่าเลยว่าให้เหมือนเล่าเลย
แปลว่าสิบสลึงอยู่ภาคน้ำนะไปซื้อเอาคันนิ่งหา
เออ
เอาจังสี่ซา
แม่ว่าบอกให้
มันกระเทินมาอะไรนี่เนาะ
ทำร้านอาหารแกนไม่บอกให้
กำขี่ลูกก็กำตด
ก็บักสิงอยู่
เอาไล่สองลันหาได้บ่เอา
ก็บักสิงอยู่แม่นอยู่หรอกยังไงอยู่
ได้บ่บ่ไหม
ไรบ่
เออไอ้รอนละมาแม่รอนละมา
เป็นตรงไหน?